3 หนังไทยประวัติศาสตร์ที่ทำเงินทะลุ 1,000 ล้าน 3 หนังไทยประวัติศาสตร์ที่สามารถทำเงินได้ทะลุหลัก 1,000 ล้านบาท ซึ่งทั้ง 3 เรื่องมาจากค่ายผู้ผลิตเดียวกัน พี่มากพระโขนงไม่ได้มีรายได้ปิดเป็นตัวเลขสุทธิที่แต่แน่นอน โดยตัวหนังทำเงินทั่วประเทศไทยมากกว่า 1,000 ล้านบาท และมีตัวเลขการทำเงิน 568.55 ล้านบาท กรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนรายได้ทั่วโลกจากการฉายต่างประเทศไม่ได้มีตัวเลขระบุที่แน่ชัด ฉลาดเกมโกงอ้างอิงตัวเลขรายได้จาก Box Office Mojo ได้แจ้งว่าตัวหนังทำเงินทั่วโลกมากถึง 44 ดอลลาร์ 5M หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 1,630 ล้านบาท แต่นี่คือตัวเลขที่คาดการณ์ซึ่งคาดว่าจะน้อยกว่าที่เป็น ซึ่งตัวหนังมีตัวเลขทำเงิน 112 ล้านบาท โดยเป็นตัวเลขที่นับเฉพาะกรุงเทพมหานครปริมณฑลและจังหวัดเชียงใหม่ส่วนรายได้ทั่วประเทศไม่ไรดอมีระบุไว้ หลานมาณเวลานี้ตัวหนังทำเงินทั่วโลกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้านบาท